สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง วี เอ็น พี มีเรื่องเล่า คลิปนี้ผมมายืนอยู่บริเวณถนนพระรามสอง ตรงนี้ก็เป็นฝั่งขาออกนะครับ แล้วก็จะมุ่งหน้าไปทาง มหาชัย ตรงนี้ก็เป็นด่านบางขุนเทียน ก็เป็นด่านของการก่อสร้างทางด่วนพระรามสามดาวคะนองวงแหวนตะวันตก สำหรับในสัญญาที่หนึ่งของโครงการด่วนพระรามสามดาวคะนองวงแหวนตะวันตกนะครับ ตอนนี้เขาก็นำเครื่องจักรมาติดตั้งมีการก่อสร้างแล้ว หลังจากที่ได้ผู้รับเหมา ก็จะเป็นจุดเชื่อมต่อเลยนะครับ ระหว่างโครงการด่วนพระรามสามดาวคะนองวงแหวนตะวันตกกับโครงการทางพิเศษระหว่างเมืองหรือว่ามอเตอร์เวย์ เอ็ม แปดสิบสอง ของกรมทางหลวง เดี๋ยวคลิปนี้ผมมาพูดถึงทางพิเศษระหว่างเมืองนะครับ มอเตอร์เวย์ดีกว่า พูดรวมๆกันนานๆ เดี๋ยวบางท่านไม่ได้ตามเรื่องอย่างใกล้ชิดและจะงงนะครับ เพราะว่าตรงนี้มันมีสองโครงการด้วยกันนะ โครงการด่วนพระรามสามดาวคะนองวงแหวนตะวันตก ต้นทางเขาจะอยู่ตรง ด่านบางขุนเทียนเนี่ยแหละครับ แล้วก็ไปทางถนนพระรามสองไปถึงโรงพยาบาลบางปะกอกเก้า แล้วก็เลี้ยวขวาซ้อนทับไปบนด่วนเฉลิมมหานครนะครับ แล้วก็ไปตรงด่านสุขสวัสดิ์ไปสร้างสะพานกึ่งคู่ขนานนะครับ ที่กำลังสร้างอยู่นะ เขาก็เริ่มต้นตรงนี้แหละครับ ด่านบางขุนเทียน แล้วก็จากด่านบางขุนเทียนเนี่ยที่ผมกำลังจะทำคลิปอยู่เนี่ย ก็จะ เริ่มตั้งแต่ด่านบางขุนเทียนนะครับ จนไปถึงถนนเอกชัย ก็จะเป็นของกรมทางหลวง เป็นทางพิเศษระหว่างเมืองหรือว่ามอเตอร์เวย์ เอ็ม แปดสิบสอง ตรงนี้ก็เป็นจุดที่มีการ ต่อชิ้นส่วนพื้นสะพานนะครับได้ ยาวเหมือนกันนะ บริเวณแถวแถว ถนนแสมดำ สำหรับโครงการทางพิเศษระหว่างเมืองสายบางขุนเทียนบ้านแพ้วหรือว่า เอ็ม แปดสิบสอง จุดเริ่มต้นนะครับก็จะเชื่อมต่อโดยตรงกับโครงการทางพิเศษสายพระรามสามดาวคะนองวงแหวนกรุงเทพด้านตะวันตก ช่วงด่านบางขุนเทียนซึ่งตอนนี้ก็มีการดำเนินการก่อสร้างโดยการทางพิเศษแห่งประเทศไทยนะครับ และสิ้นสุดที่บริเวณเขตพื้นที่ อำเภอบ้านแพ้ว จังหวัดสมุทรสาคร ระยะทางรวม ของทางพิเศษระหว่างเมืองหรือว่ามอเตอร์เวย์ก็อยู่ที่ ยี่สิบห้า กิโลเมตร มีด่านเก็บเงินธรรมเนียมค่าผ่านทางจำนวนหกแห่ง รูปแบบนะครับก็จะเป็นการก่อสร้างทางยกระดับขนาดหกช่องจราจร เอาบนทางหลวงหมายเลขสามสิบห้า ก็บนถนนพระรามสอง โดยดำเนินการก่อสร้างแบ่งออกเป็นสองช่วงคือช่วงที่หนึ่งก็ช่วงบางขุนเทียนเอกชัย ระยะทาง สิบจุดห้าหกสี่ กิโลเมตร แล้วก็ ช่วงที่สองนะครับช่วงเอกชัยไปบ้านแพ้วระยะทาง สิบหกจุดสามห้าศูนย์ กิโลเมตรสำหรับในช่วงเอกชัยไปบ้านแพ้วนะครับตอนนี้ยังไม่มีการก่อสร้างนะโครงการก็ได้มีการอนุมัตินะครับการก่อสร้างไปแล้ว เราก็มาชมการก่อสร้างนะครับที่มีการก่อสร้างอยู่ก็เป็นช่วงที่หนึ่งนะช่วงบางขุนเทียนเอกชัยกันนะครับ ก็จุดเริ่มต้นก็จะเริ่มตั้งแต่ด่านบางขุนเทียนใกล้ทางด่วนวงแหวนกาญจนาฝั่งตะวันตกก็ใกล้ๆกับทางเข้า บางกะดีนะครับ ก็จะเป็นทางยกระดับหกช่องทางระยะทาง สิบจุดห้าหกสี่ กิโลเมตรมีจุดขึ้นลงนะครับ ในช่วงที่หนึ่งนี้บางขุนเทียนเอกชัยจะมีจุดขึ้นลงอยู่ สองแห่ง ก็คือตรงด่านพันท้ายนรสิงห์ แล้วก็ด่านมหาชัยหนึ่ง โดยเก็บค่าผ่านทาง ตามระยะนะครับเป็นระบบปิด ปัจจุบันกรมทางหลวงกำลังดำเนินการก่อสร้างโดยใช้เงินงบประมาณแผ่นดิน ผมมาถึง ด่านตรงนี้เป็นด่านพันท้าย รูปแบบของเขานะครับด่านเนี่ยเขาจะมีทางขึ้นทางลงเนี่ยเขาจะมีช่องที่สำหรับ รถทั่วไปเนี่ยสามารถจะมากลับได้นะครับกลับรถได้ ก็เป็นด่านแล้วก็เป็นจุดกลับรถไปในตัว ตอนนี้เขาก็เปิดให้ รถนะครับที่ มุ่งหน้า มาจากวงแหวนนะ สามารถจะกลับไปได้นะครับ ก็ออกมาจากด่านพันท้าย ในช่วง ที่หนึ่งนะครับในช่วงที่หนึ่ง หรือว่าเฟสที่หนึ่งก็ได้นะ บางขุนเทียนไปเอกชัย เขาก็จะมี ด่านนะครับ เก็บค่าผ่านทางสองจุดด้วยกัน ที่ผ่านมาก็เป็นด่านพันท้ายแล้วก็อีกจุดหนึ่งก็อยู่ใกล้ๆกับ ตลาดมหาชัยเมืองใหม่ ก็เป็นด่านมหาชัยหนึ่ง ผมมาถึงวัดพันท้าย นี่ก็เป็นเสาตอม่อนะครับที่เขาหล่อไว้ยังไม่ได้ติดตั้งคานบริเวณด้านหน้าของวัดพันท้ายนรสิงห์ รถก็มุ่งหน้ามาจาก วงแหวนกาญจนานะครับมุ่งหน้าไปทางมหาชัย ฝั่งตรงข้ามก็จะมุ่งหน้าเข้าไปที่ดาวคะนองวงแหวน นะครับด้านนี้เป็นรถมุ่งหน้าไป วงแหวนนะครับไปทางดาวคะนอง ตรงนี้ก็เป็นวิหารท่านพ่อพันท้ายนรสิงห์ เราเดินทางกันต่อนะครับ ออกมาจากบริเวณวัดพันท้ายนรสิงห์ ก็มุ่งหน้าไปทางด้านตลาดมหาชัย ตรงนี้ก็มี การหล่อเสานะครับ แต่ว่ายังไม่ได้ติดตั้งคานสำหรับวางพื้นสะพาน ด้านขวาตรงนี้ก็เป็นสะพานกลับรถธรรมดานะครับ ผมมาอยู่ใกล้ๆกับสะพานข้ามทางรถไฟตรงนี้เขามีการติดตั้ง คานสำหรับ วางพื้นสะพาน เพราะว่าตรงนี้มีการติดตั้งชิ้นส่วนพื้นสะพานแล้วนะครับเขาก็จะติดตั้งมาเรื่อยๆผู้รับผิดชอบผู้รับเหมาก็เป็นของอิตาเลียนไทย เป็นจุดที่มีการติดตั้งชิ้นส่วนพื้นสะพาน ก่อนใครเลยนะครับตรงนี้ เพราะว่าเขาเข้าพื้นที่ได้ก่อน ถ่ายยาวๆเลยนะครับตรงนี้ก็สามารถเห็นทุกจุด ที่ผมผ่านไปนะครับจุดไหนที่มีความสำคัญผมก็จะหยุดแวะนะครับ ถ่าย ให้ เพื่อนๆได้เห็นการก่อสร้างมีความคืบหน้าไปถึงไหน ก็จะถ่ายเป็นบางจุด แล้วก็ จะถ่ายไปตลอดการก่อสร้างตั้งแต่ช่วง ด่านบางขุนเทียนนะครับไปถึงใกล้ๆกับ ถนนเอกชัย ตรงนี้ก็เป็นอีกจุดหนึ่งนะครับ ที่ ติดตั้งชิ้นส่วนพื้นสะพานได้ยาวมากๆเลยตรงนี้ก็เป็นจุดใกล้กับสะพานข้ามทางรถไฟ ตรงนี้รถมุ่งหน้าไปกรุงเทพนะครับ คือผมจะถ่ายอีกฝั่งหนึ่งเนื่องจากว่าบางครั้งเนี่ย มันย้อนแสงนะครับมันย้อนแสงก็เลยต้องไปถ่ายอีกฝั่งหนึ่ง ตรงนี้ก็จะมีด่านนะครับเป็นด่านมหาชัยหนึ่ง เป็นจุด ก่อสร้างด่านเก็บค่าผ่านทางนะครับมหาชัยหนึ่ง ตรงนี้ก็อยู่ใกล้ๆกับ ตลาดสดลีลานะ การจะเก็บค่าผ่านทางธรรมเนียมผ่านทางของกรมทางหลวงนะครับหรือว่ามอเตอร์เวย์ได้กำหนดให้จัดเก็บค่าผ่านทาง เป็นแบบระบบปิดโดยเก็บค่าธรรมเนียมผ่านทางแบบ คิดตามระยะทาง ซึ่งใช้ระบบจัดเก็บค่าธรรมเนียมผ่านทางแบบเงินสด แล้วก็มีระบบจัดเก็บค่าผ่านทาง แบบอัตโนมัติ สามารถรองรับระบบการเก็บค่าธรรมเนียมผ่านทางแบบไม่มีไม้กั้นได้ ตรงนี้ก็เป็นจุดที่มีเสาตอหม้อนะครับเป็นต้นสุดท้ายแล้วตรงนี้ใกล้ๆนะครับด้านซ้ายมือก็เป็นตลาดสดลีลาเลยไปหน่อยก็จะเป็นตลาดเมืองใหม่ แล้วก็ ถนนเอกชัย เห็นป้ายใหญ่ๆนะครับตลาดสดลีลาตรงนี้ก็มีด่านมหาชัยหนึ่ง ก็นำมาฝากกันนะครับการก่อสร้าง ทางพิเศษระหว่างเมืองหรือว่ามอเตอร์เวย์ เอ็ม แปดสิบสอง บางขุนเทียน เอกชัย ขอบคุณสำหรับการชมคลิปวิดีโอขอบคุณสำหรับการกดติดตามและกดสมัครเข้ามาไว้พบกับ วี เอ็น พี มีเรื่องเล่าได้ใหม่ในคลิปต่อไปสำหรับวันนี้สวัสดีครับ